สบายดีทางสาวโสดเนาะ ก่อนอื่นกะทางสาวหล้าน้อยก็สิขออนุญาตถามเนาะ มีชื่อสาวนกบ่
สาวนก โดย
อายุเด้
28 ปี
อายุ28ปี โอ้ โดย ถือว่าเป็นสาวโสดอยู่ในวัยกำลังสร้าง
สบายดี
โดยสบายดีทางสาวโสดเนาะ ก่อนอื่นกะทางสาวหล้าน้อยก็สิขออนุญาตถามเนาะ มีชื่อแนวใดเนาะ
นางนก
ชื่อหยังเกาะ
นก
ชื่อสาวนกบ่
โดย
อายุเด้
28 ปี
อายุ28ปี โอ้ โดย ถือว่าเป็นสาวโสดอยู่ในวัยกำลังสร้าง <laughs> ที่ผ่านมาเคยมีครอบครัวบ่
เคย
เคยมีแล้วเนาะ
โดย
เด้เลิกลากับเพิ่นบ่
เลิกลากันโดนแล้ว
ได้จักปีแล้วเลิกลากันนี่
กับผู้เก่าน่ะหลายปีแล้ว ผู้ใหม่2 ปี
แสดงว่าเคยมีสองเทื่อบ่
โดย
โอ้ แต่ว่าคนเก่านี่หาก็ได้2ปีบ่
โดย
มีลูกมีหยังนำกันอยู่บ่
มีผู้หนึ่ง
ลูกอยู่นำไผ อยู่นำเจ้านี่ผู้น้อยๆนี่บ่
โดย โดย
โอ้ โดย ก็ถือว่าเป็นโสดมา2ปีแล้วเนาะ
<laughs>
<laughs> ในการแบบว่า รอบนี้เนาะ ที่ว่าออกมาเปิดใจนี่คือพร้อมสร้างครอบครัวคักแน่บ่สนุก
ก็พร้อมอยู่ถ้าเจอคนใหญ่
<laughs> คันเจอคนที่จริงใจมักฮักก็คือพร้อมเนาะ
ๆโดย
คือทางสนุกก็เคยถ่ายคลิปได้เนาะ เป็นแนวใดพอมีคนคุยอยู่บ่
ก็มีอยู่
พอมีอยู่เนาะ
โดย
ส่วนใหญ่เป็นผู้บ่าวทางใด
ก็ส่วนหาก็เริ่มทักมาแบบนี้แม่นยังบ่ได้คุยแบบ <laughs> ทางไทยฝั่งไทย
ยังบ่ได้ลึกซึ้งขนาดนั้น ฝั่งไทยเนาะ
โดย
โดย คือแฟนสนุกนี่ สามีคนเก่านี่คนลาวบ่
คนแรกคนอุบล
โอ้ คนแรกเป็นคนอุบล
โดย
คนที่สองเด้ซะ
คนลาว
คนลาวเนาะ โดย คันว่ามีอีกรอบนี่น่ะ แบบต้องจำกัดบ่สนุกว่าต้องเป็นแบบหนุ่มลาวเท่านั้น
ก็บ่จำกัด
บ่จำกัดเนาะ
โดย
โอ้ คือหนุ่มทางใดก็ได้บ่ คันว่ามีครอบครัวนี่ก็ไปอยู่นำเพิ่นได้บ่
ได้ ก็แบบ ถ้าให้ไปอยู่ฝั่งพู้นเลยไปบ่ได้ ไปๆมาๆได้อยู่แบบนี้
ไปมาได้อยู่เนาะ
โดย
โดย เป็นโสดมา2ปีนี่ ผู้บ่าวแถวบ้านบ่ได้เข้ามาโอ้มาลมบ่
อืม <laughs> บ่มี
เป็นแนวใดเพิ่นบ่รู้บ่
เขาก็รู้เขาแบบลูกหลายแล้วนะ เขาก็เขาคุมื้อนี้เขาก็ลมสาวโสดพู้นแหละ
โดย
<laughs> ผู้บ่าวแถวบ้านก็ได้
แต่ก็บ่มีแซวแหน่บ่สนุกผู้บ่าวลาวเรานี่
ก็มีอยู่แบบแซวหยอกกันแบบนี้
เพราะว่าเป็นผู้จบผู้งามเนาะ ແບບຄິດດົນບໍ່ໃນການອອກມາເປີດໃຈນີ້?
ກໍບໍ່ດົນ ໝູ່ແນະ ນຳມາກໍຕັດສິນໃຈ.
<laughs> ມີໝູ່ແນະນຳໃຫ້ອອກມາເປີດໃຈຜ່ານໂຊຊຽວເນາະ.
ໂດຍ.
ເພື່ອວ່າເສຍນິ່ງເສຍແນ່ເນາະ ຢູ່ໄກເນາະ.
ໂດຍ.
<laughs> ໄດ້ຈັກມື້ແລ້ວອອກມາເປີດໃຈນີ້?
ຈັກມື້ລະ 3-4 ມື້ປະມານນີ້ລະ.
ຖືວ່າຍັງບໍ່ດົນເນາະ. ໂດຍ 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 ສາວນົກຢາກໂອ້ລົມແບບຜູ້ບ່າວອາຍຸຈັກປີສາວນົກ?
ກະບໍ່ຈຳກັດອາຍຸ
ບໍ່ຈຳກັດອາຍຸ.
ຂໍອາຍຸຫຼາຍກວ່ານີ້.
ແຕ່ວ່າຂໍຫຼາຍກວ່າເນາະ. ບໍ່ຈຳກັດອາຍຸນີ້ ຮອດມີເດ້ສາວນົກເອີຍ 60-70 ນີ້ນະ.
ໄດ້ 60-70 ກໍໄດ້.
ໄດ້ບໍ່?
ໄດ້.
ບໍ່ໄດ້ຕິວ່າເພິ່ນຊິເຖົ້າໄປບໍ່ສາວນົກ?
ບໍ່ຕິ.
ບໍ່ຕິເນາະ. ບາງທີກະເພິ່ນ 60-70 ເພິ່ນກະຍັງໜຸ່ມຢູ່ເດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
<laughs> ໂດຍ ເລື່ອງແບບໜ້າຕາຂອງເພິ່ນໄດ້ຈຳກັດຢູ່ບໍ່?
ກະບໍ່ຈຳກັດໜ້າຕາ.
ບໍ່ຈຳກັດເນາະ.
ໂດຍ.
ສີຜິວເພິ່ນໄດ້ສາວນົກ?
ບໍ່ຈຳກັດຄືກັນ.
ຄືກັນ. ນິໄສໃຈຄໍເພິ່ນໄດ້ສະບັດນີ້?
ກະເອົາແບບຄຸຍກັນຮູ້ເລື່ອງຫັ້ນແຫຼະ.
<laughs>
ນິໄສດີແບບນີ້ບໍ່ ແບບໃດລະ?
<laughs> ຂໍຄົນທີ່ວ່ານິໄສດີເນາະ ເຂົ້າມາຄຸຍກັນດ້ວຍຄວາມເຂົ້າໃຈເນາະ.
ໂດຍ.
ຢ່າງເຊັ່ນ ຄັນວ່າເພິ່ນນີ້ສູບຢາ ກິນເຫຼົ້າກິນເບຍເດ້?
ກະໄດ້ ແຕ່ກິນພໍປະມານແບບນີ້ນະ ກະໄດ້ຢູ່.
ສັງສັນກັບໝູ່ເນາະ ອາດຈະແບບມີງານບໍ່ ມີວຽກງານອີ່ຫຍັງກະກິນໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າສາວນົກນີ້ມັກກິນຢູ່ບໍ່?
ກະດົນໆເທື່ອໜຶ່ງແບບນີ້ ກັບໝູ່ ດົນໆ.
<laughs> ເພາະວ່າເຮົາກະມີສັງຄົມເນາະ ເຮົາຢູ່ໃນສັງຄົມທຸກມື້ນີ້.
ດົນໆພໍ້ກັນເທື່ອໜຶ່ງກັບໝູ່ແບບນີ້.
ໂດຍ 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 ກໍຖືວ່າບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ລົມໄດ້ເນາະ ຄົນທີ່ກິນເຫຼົ້າກິນເບຍນີ້. ທຸກມື້ນີ້ມັນກໍເປັນເລື່ອງທຳມະດາເນາະ ສາວນົກເນາະ.
ໂດຍ ແມ່ນ.
ສ່ວນໃຫຍ່ກໍເພິ່ນກໍກິນຢູ່ແລ້ວ ແຕ່ວ່າກໍພໍຫອມປາກຫອມຄໍເນາະ.
ໂດຍ.
ຫຼັງຈາກແບບວ່າອອກມາເປີດໃຈກະພໍມີຢູ່ເນາະ ແຕ່ຍັງແບບບໍ່ໄດ້ເປັນແຟນອີ່ຫຍັງບໍ່?
ຍັງ ຍັງ.
ຍັງເນາະ. ຄັນວ່າ FC ຂ້ອຍເພິ່ງແບບເພິ່ນຢາກໂອ້ຢາກລົມນຳກະຍັງມີສິດຈີບຢູ່ລະວ່າ?
ໂດຍ ໂດຍ ລົມໄດ້.
<laughs> ມີເຟສມີລາຍບໍ່?
ມີ ມີ.
ມີຄົບເບິດເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ລູກສາວນົກທັງເບິດຈັກຄົນເນາະ?
ສີ່ຄົນ.
ສີ່ຄົນ. ໂອ້ ຜູ້ຍິງຜູ້ຊາຍສາວນົກ?
ຜູ້ຍິງເບິດສີ່ເລີຍ.
ຜູ້ຍິງເບິດສີ່ເລີຍ.
ໂດຍ.
ປ້າດເດີ ສີ່ສາວ.
<laughs> เลี้ยงคนเดียวบ่
โดย
แบบพ่อเพิ่นเดะสะสนุกแบบ
เลี้ยงคนเดียว เขาก็บ่ค่อยติดต่อมาแล้วแต่โดนแล้ว ตั้งแต่เพิ่นได้เมียใหม่มาก็บ่ได้ติดต่อหาลูก
โอ้ เพิ่นมีครอบครัวใหม่แล้ว
โดย
แต่เพิ่นบ่ได้แบบส่งเสียแบบส่งเงินส่งหยังให้บ่
บ่ บ่ ส่งมาแต่ตอนเลิกกันใหม่ๆ ซุมื้อนี้บ่ได้ส่งแล้ว
โดย ถือว่าหาแบบหาเลี้ยงลูกคนเดียวเลยทุกมื้อนี้
โดย
สาวนกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังซะทุกมื้อนี้
ก็รับจ้างทั่วไปแบบนี้นะ ไผจ้างหยังก็ไปแถวบ้านนี่ล่ะ
โดย จ้างหยังก็ไปเบิด
โดย
โอ้ แบบพ่อเพิ่นนั่นแบบคนไทยนั่นเดะซะ เพิ่นส่งอยู่บ่
คุมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ส่ง มื้อ
ถือว่าหย่าขาดกันเป็นที่เรียบร้อย
โดย
บ่ได้ติดต่อหากันแล้วบ่
โดย โดย
โอ้ ย้านว่าเพิ่นติดต่อมาหาลูกหาหยัง
บ่
คือลูกสาวนกก็ได้สัญชาติไทยเดะเนาะ
สัญชาติไทยสาม
โอ้
ทั้งสาม
สามคน เพิ่นมีใบแจ้งเกิดอยู่พู้นบ่สนุก
โดย ใบแจ้งเกิดไทยแล้วก็ใบแจ้งเกิดลาว
ถือว่าดีเดะเนาะ เพิ่นมีเนาะ ในอนาคตเว้าบ่ได้เดะ <laughs> เพิ่นได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนเบิดบ่แต่ละคนนี่
โดย <laughs> ยังทันได้เอาเข้าอยู่ ว่าสิเอาเข้าอยู่
แต่ละคนนี่จักปีสนุก ลูกแต่ละคนนี่
ผู้ใหญ่น่ะ9 ปีแล้ว อันผู้นี้ผู้ที่สอง8 ปี ผู้ที่สามนี่กำลังสิ7 ปีแล้ว
โดยโดยโดย
ผู้ที่สี่ก็2 ปีปลาย
โอ้ ถือว่าใกล้เคียงกันเนาะอายุเนาะ
โดย
โดยในการแบบเลี้ยงลูกคนเดียวเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ ความรู้สึกเป็นแนวใดสนุก
ก็รู้สึกเมื่อยอยู่ท้ออยู่แต่ก็ต้องสู้ <laughs> คันบ่หาก็บ่มีคนหาแบบนี้
โดย โดย เพราะว่าเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวเลี้ยงลูกสี่คนนี่ถือว่าเก่งเดะสนุกเอ้ย <laughs> ทางสนุกมีพี่น้องอยู่บ่
มีเอื้อยแล้วก็มีน้องสาว แล้วโตข้อยนำ
เดี๋ยวมีสามคนบ่พี่น้อง ยังอยู่นำกันเบิดทุกคนบ่ทุกมื้อนี้
เอื้อยก็จักไปไสละเอื้อยก็ตามประสามัน คนบ่เต็มปานใด
โดย โดย ทางน้อง
น้องเขาก็มีครอบครัว น้องมีครอบครัวอยู่ฝั่งพู้น เขาก็ครอบครัวเขาอะนะ
แสดงว่ามีแต่สาวนกอยู่นำพ่อนำแม่นี่
โดย
โอ้ แต่ละปีได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดบ่ ข้าวน้ำเดะซะบัดนี้
ซื้อเอา
ซื้อเอาบ่
บางเทื่อก็ไปช่วยหมู่ หมู่มาหาเขาก็บางเทื่อก็ช่วยเอาข้าวแบบนี้
โดย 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 ทางเฒ่าพ่อเฒ่าแม่เพิ่นอายุจักปีแล้วสนุก
เฒ่าพ่อ66แม่64ไล่หลังกัน
ถือว่าเพิ่นก็อายุหลายแล้วเนาะ
โดย โดย
โอ้ คันสิเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บ่ได้เดะเนาะ
โดย บ่มีคนพาเฮ็ด
<laughs> นอกจากสนุกสิมีสามีเนาะ
<laughs>
<laughs> โดย สมมุติว่าเพิ่นแบบชวนเจ้าไปดิ้นไปหัวอยู่บ้านเพิ่นเด้อสนุก อยู่ฝั่งไทยนะไปบ่
ก็ ไปได้อยู่ไปได้
ไปได้เนาะ
โดย
โอ
ไปเล่นได้
้ คันเพิ่นอยากมาหาฮอดบ้านฮอดเรือนเดะซะ
ก็ได้ต้อนรับ <laughs> มาได้
ได้เนาะ <laughs> ยินดีต้อนรับบ่
โดย
แต่ว่าทาง บ้านสนุกนี่ไกลแรงเนาะ
ไกลไกล <laughs> บ่แม่น30กิโลบ่ได้ผู้มา
<laughs> เออไกลอะดีทุกคนเด้อถือว่ามื้อนี้ก็มาเป็นครั้งแรก หนุ่มๆก็ยังมีสิทธิ์จีบคือเก่า
โดย
ยังแบบว่าเปิดไฟเขียวคือเก่าเนาะ
โดย
<laughs> กินข้าวเที่ยงได้มื้อนี้
ยัง <laughs> ยังทันได้กินอยู่มื้อนี้
เป็นแน เอ้าเป็นแนวใดบ่อยากบ่หรือว่าหยัง
กินข้าวเช้าหว่าง10โมงนี่พากันกินข้าวก็เลยยังทันได้กินข้าวเที่ยง
โอ้ โดย ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกทางใดบ่มื้อนี้
บ่
พักผ่อนเนาะ
โดย
<laughs> คันมีหนุ่มๆสนใจมีเวลาคุยนำเพิ่นอยู่บ่
ก็มี
ว่างแบบว่างตอบแชต ตลอดบ่
ถ้ากลางเว็นก็มื้อใดว่า ว่างก็เวลาเห็นแชตก็สิตอบอยู่ส่วนมากสิเป็นตอนแลงว่างแบบนี้
ตอนแลงเนาะ
ช่วงแลงโดย
โดยคันโทรคุยก็ช่วงแลงบ่
โดยโดย
ถือว่าบ่ได้มีปัญหาหยังเนาะ
โดย
มีแต่ว่าช่วงกลางวันแบบนี้ก็ เวลาเราเฮ็ดเวียกเราก็อาจสิบ่ได้ตอบเนาะ
โดย ก็เป็นบางมื้อ
ก็ บางมื้อเนาะ บางมื้อบ่ได้เฮ็ดหยังก็อาจสิว่างเนาะ
<laughs> โดย
<laughs> โดย เรือนชานสนุกเองบ่นี่นะ
เรือนพ่ออันนี้ก็
เรือนพ่อเรือนแม่เนาะ
โดยโดยอันนี้ก็อยู่ดินหลานเพิ่นได้นี่นะ
โดย ดินดานบ่
โดย
โอ้แบบดินของสาวนกเองเดะซะ
ดินข้อยเองนะอยู่นอกเด้เรือนหลังนะยังบ่แล้วหาก็เอายกหลังคายกโครง
เป็นเรือน
ได้ส่ำนั้น
เป็นเรือนของสาวนกเองบ่
โดย
โอ้โอ้โดยแบบหามากับคนเก่าบ่สนุกเรือนหลังนั้นนะ
อันนั้นนะ อันนี้หาคนเดียวอันหลังนั้นก็ได้
อืม
แต่โครงหลังคาน่ะหลานอีพ่อเพิ่นซอยออกก่อนแบบนี้ผ่อนเพิ่นนำหลัง
โดย โอ้เพิ่นออกให้ก่อน
โดย
แล้วก็ผ่อนเพิ่นทุกมื้อนี้ก็ยังผ่อนอยู่บ่หรือวิดแล้ว
ผ่อน
<laughs> ตะถือว่าเก่งเดะนี่ทั้งเลี้ยงลูกทั้งผ่อน ผ่อนเดือนเท่าใดสนุก
ก็แล้วแต่มีก็ให้เพิ่นแบบนี้เดือนใดบ่มีก็บ่ให้
ยังดีแต่เดือนใดบ่มีก็บ่ให้เนาะ
โดย
ยังใครอยู่ คันว่าสนุกมีครอบครัวก็คือ ออกเรือนออกซานได้เนาะ
ได้ได้
เออ พอดีแหละมาสร้างมาสานำกันเนาะ <laughs> โดย มักคนสูงคนต่ำสนุก
ก็บ่ได้เบิดน่ะ สูงต่ำบ่เกี่ยว
ได้เบิดบ่
<laughs>
<laughs> สิ่งที่สำคัญคือนิสัยใจคอเนาะ
โดย แม่นแม่น
มักคนใจร้อนใจเย็น
ก็ใจเย็นนั่นแหละ <laughs> เจ้าของก็ใจร้อนบัดนี้
<laughs>
อยากได้คนใจเย็นเลย <laughs>
<laughs> คันร้อนมาใส่กันมันสิอยู่ยากเดะเนาะ <laughs> เอาคนที่ว่าใจเย็นเนาะ
โดย โดย
คือมักอายุหลายกว่า คนเก่าอายุส่ำกันบ่หรือแนวใด
บ่ ตอนนี้เพิ่น33แล้วมั้งตอนนี้ เหยียบ33แล้วตอนนี้ อายุหลายกว่า
โดย ก็คือคันว่ามีคนใหม่อีกก็มักอายุหลายคือเก่าเนาะ
มักรุ่นอ้ายขึ้นแบบนี้นะ รุ่นน้องส่วนมากบ่ปานใด
โดย <laughs> แสดงว่ารุ่นน้องนี่เบิดสิทธิ์ซะ
<laughs>
<laughs>
ก็สิได้อยู่รุ่นน้องก็บ่น้อยหลายแบบนี้ <laughs>
แบบห่างกันด้ามปีใครอยู่เนาะ <laughs> เราก็อยากแบบสร้างครอบครัวที่แบบว่ามั่นคงเนาะสนุกเนาะ
โดย
เด้อ ถือว่าเป็นผู้จบผู้งามโดยเฉพาะ คือแบบโสดมา2 ปีนี่ คือปีนี้น่ะ แบบพร้อมสร้าง 100% บ่หรือแนวใด
โดย พร้อม ถ้ามีคนแบบจริงใจก็พร้อม
คุยกันประมาณจักเดือนจั่งสิใช้สถานะคำว่าแฟนสนุก
ก็ใช้เวลาอยู่เดะ <laughs> อันนี้บ่ค่อยมักขึ้นสถานะ
<laughs>
ถ้าบ่แบบมั่นใจอีหลีอะ
โดย
ต้องคุยโดนโดนไปหน่อยหนึ่ง
โดนๆนี่ประมาณจักเดือน
ก็5-6 เดือนขึ้นไปก็ได้ประมาณนี้
5-6 เดือนขึ้นไปเนาะ
โดย
หลังจากคุยกันแล้วมั่นใจกันแล้ว สมมุติว่าเพิ่นอยากมาร้องมาขอก็คือพร้อมเลยบ่
พร้อม พร้อม
โอ้ ก็คือพร้อมเอาเลยเนาะ ขอแค่แบบว่าเข้ามาแล้วจริงใจบ่ตั๋วบ่ต้มเนาะสนุก
โดย
แล้วก็รับเราได้เนาะ
โดย
แบบเรามีลูกสี่แล้วเนาะ
โดย
ก็อยากขอคนที่แบบว่า
ส่วนมากก็น้อยนักเขาสิรับได้ ลูกหลายแบบนี้
บางคนก็คิดหนักเลยเนาะ
แม่น
แต่ก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะ คนที่แบบว่าบ่แคร์เนาะสนุกเนาะ คนที่พร้อมดูแล
โดย
ลูกหลายก็บ่เป็นหยังเนาะ
โดย
ก็โอเคเนาะมื้อนี้เนาะ ก็เข้ามาโอ้มาลมกันเป็นครั้งแรก
<laughs>
<laughs> สถานะก็ยังโสดคือเก่าเนาะ
โสดจ้ะโสด สถานะโสด <laughs>
<laughs> โดยเรื่องหัวใจก็ยังเปิดไฟเขียวคือเก่าทุกคนเลย
โดย
เห็นคลิปนี้อยากโอ้อยากลมมาก็แอดเฟซแอดไลน์มาเนาะ โดย จั่งใดก็ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะสนุกเนาะ
โดย โดยโดย
โดยสบายด
โดย สวัสีดี